นี่มาแล้วจ้า ผักบุ้งฝรั่ง นี่กำลังแตกตะปุติปิจ้ะ ถ้าจะเก็บกินก็เก็บได้แล้วนี่ค่ะ ใส่นี่เนาะ แต่ว่าเราจะเข้าป่ากันจ้ะ หาเห็ด สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ ได้เวลาพาพี่น้องเลาะกันอีกคือเก่าค่ะ หลังบ้าน หลังบ้านหม่องเก่านะคะ หลังจากที่บ่ได้เก็บเห็ดดอกสนมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลยว่า เดี๋ยวมาลองเบิ่งดู ฝนตกไปบางหมู่บ้านนะคะ น้อยๆ เนาะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเลาะ ที่คิดว่าเริ่ม อากาศมันเริ่มแห้งเนาะ มันเริ่มจะ เห็ดเริ่มจะยุบโตจ้ะ ถ้าไม่มีเห็ดก็ไปเก็บผักกูดป่าน้อยๆ ของเฮาต่อจ้ะ นี่บ่พี่น้อง ที่คือบ่เห็นจักดอกจ้ะ อุ้ย เห็นแล้ว นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่พี่น้องเห็นบ่จ้ะ นี่ละ เห็ดดอกสน ดอกเล็กๆ แต่แจ๋ว พอมีจ้ะ ดอกสน แล้วก็อยู่ข้างล่างอีกสองดอก อู้ ตก <laughs> มาเด้อขวัญ นึกว่าตะกร้าร่วง กำลังจะร่วง ตะกร้ากำลังจะร่วง ร่วงบ่ได้นะ ร่วงบ่ได้นะตะกร้า แต่ฉันยังมีน้อยอยู่ มันเทิงกัน โอ้ย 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 บ่ได้กินกับบัดนี้ละ โอ้ย เห็ดแฮงมีหน่อย ตะกร้าแฮงสิร่วง ว้าย ติเห็นอีกพี่น้อง เดี๋ยวๆ เอาสองดอก สามดอกนี่ก่อนจ้ะ ดอกน้อยๆ นี่ เนี่ย ติเห็นอีก อุ้ย ก้าวก่อน ก้าวก่อน นี่ ถ้ากล้องสั่นจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยเด้อค่ะ เห็ดดอกสน ดอกสน กินกรุบๆ เลยเด้ เออ ตีว่า อันป้าก้อยบอกตีว่า เห็ดเมอเร็วออกแล้ว ว่าซั่นว่า โอ้ พี่น้อง โอ้ ป้าก้อยบอกตีว่าเห็ดเมอเร็วออกแล้ว อันตีเพิ่นไปจอบอยู่ค่ะ เดี๋ยวๆ มื้อนี้แหละ ค่ำๆ ค่ำๆ ก่อนค่ะ จะไปจอบ โอ้ เก็บเห็ดดอกสนก่อน พุ้นนะ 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 เอาจะไปน้องเห็ดนำตีนี่ เอา เฮ้ย พี่น้องก็รอคอยเก็บผักกูดของตีจ้ะ แต่ว่าตีกะอยากเฮ็ดให้แบบผสมผสานกันไปนะ อยากให้เบิ่งแบบ บ่อยากให้เบิ่งแต่ผักกูดอย่างเดียวนะคะ เนาะ เพราะว่ามัน อีกอย่างหนึ่งมันก็ยังเก็บบ่ได้มันปานใดค่ะ มันอันนั้น ยังน้อยอยู่ ตีก็อยากให้เบิ่งแบบหลากหลายคอนเทนต์เนาะ บ่แม่นคลิปใดก็มีแต่ผักกูด ผักกูด <laughs> มันจะทำให้เพิ่นเบื่อกันเด้อค่ะ บางคนเพิ่นบ่ได้ชื่นชอบแต่เก็บผักกูดเนาะ โอ้ ดอกใหญ่ อ้าว นี่ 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 เออ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จ้ะ มีอีกไหม เห็ดสมองดอกนี่พี่น้อง คืองามโพดงามโพแท้จ้า โอ้ย แต่ว่าที่อื่นเขากินนะคะนี่ แต่มันต้องมีวิธีเฮ็ดวิธีกินเนาะ เห็ดสมอง สมองงัวจ้ะพี่น้อง พิษร้ายแรงเด้อค่ะเด้อ ตีบ่กิน บ่เก็บ บ่กินจ้ะ พิษร้ายแรง โอ้โห บ่ทันนั่งถ่าจ้ะ ช่วงนี้ก็ของป่าเนาะจ้ะ วัชพืชเนาะค่ะเนาะ กะเลื่อนไปเฟซใดกะเต็มนะคะ เพราะว่าเขาเจ้ากะเฮ็ดคอนเทนต์เนาะค่ะเนาะ ก็ถ้ามือใหม่หัดเก็บก็ศึกษาดูดีๆ เด้อค่ะ คนที่แบบยังบ่ได้เคยกินนะคะ กินเป็นครั้งแรกจั่งซี้นะ ศึกษาให้แน่ใจก่อนเนาะ แล้วก็กินแรกๆ ก็ซิมเบิ่งอย่างละนิดละหน่อยก่อนค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้นะคะว่าชนิดใดเฮาอาจจะแพ้เนาะ คือผักกูดนะคะ บางคนก็ถ้าต้มแบบว่าบ่โดนพอนะคะ บางคนอาจจะแพ้ยางของผักกูดได้ เมือก มันเป็นยางเนาะ เมือกจ้ะ เมือกผักกูดได้เนาะค่ะเนาะ อาจจะทำให้ท้องเสียได้จ้ะ ทางที่ดีคือกินอย่างละนิดละหน่อยก่อนจ้ะ ตีกะจะ อันใดที่ตีบ่แน่ใจตีกะจะบ่แนะนำให้เก็บให้กินเนาะ เพราะว่า อุ้ย เป็นหยังมานบ่คุ้มจ้ะพี่น้อง จ้ะจ้ะ ไปเลาะเบิ่งผักกูดก่อน ก่อนกลับจ้ะ เห็ดตีก็ได้มาบ่หลายดอก นี่ นี่ ได้ซ้ำนี่ โอ้ย มาแล้วนี่จ้ะ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ เฮ้ย มีแค่สองดอกเนาะ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกดู มาแล้วจ้ะ เห็ดมอเรลของเรา สองดอก ข่อยเราเก็บได้หลายดอก เห็ดมอเรลจ้ะ มอเรล มอเรล อือหือ ผักกูด ตรงนี้คือใหญ่แล้วจ้ะ เอ้า ตรงนี้เขามีกอผักกูด ตะกี้คือบ่เห็นว่ามีจ้ะ มึงดู เนี่ย งามคัก ใหญ่แล้วแม่ เก็บจ้ะ จะพาเก็บอย่างละนิดละหน่อย ฟังเสียงหักปอกแปะปอกแปะจ้ะ โอ้ย อันนี้คือตาฮักแท้เนาะจ้ะเนาะ อิหยังนะ ตาฮักกะดอก ชุบ นี่ อื้อหือ กรอบเลยจ้า มาเห็ดอันนี้นะคะ ออกหลายเนาะ เพียเต็มเลยค่ะ พี่ คือว่าเป็นเห็ดสีแดงเนาะ ถ้าเป็นเห็ดสีแดงนี่เราจะดีใจมากเลย นะ มาเบิ่งทางนี้ดู อันนี้เป็นดอกหญ้าหางม้าชนิดที่ไม่กินนะคะ นี่ที่ไม่พิษเนาะ นี่จ้ะ มันจะเขียวๆแบบเนี้ย เขียวทั้งดอกทั้งก้านเลยจ้ะ แบบนี้จะไม่กินนะคะ นี่ นี่ จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ ป๊าด เห็ดอันนี้แม่จ้ะ หลายคักดู มันเหมือนเห็ดกระจอกที่ตีตามหาเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันคนละสีเนาะ แต่ดอกจะน้อยกว่าจ้ะ พุ้นน่ะเต็มเลยค่ะ เต็มเลย ฝั่งนู้น โอเค ป๊าด พี่น้อง มึงดู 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 หลายคัก มึงดู ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เต็มเลยจ้ะ ปู๊ด เห็ด มึงดู นี่ ซากซากอยู่ เนี่ยค่ะ เต็มเลย เก็บผักกูดกันจ้า นี่ อันนี้ยาวแล้วจ้ะ มันอยู่ข้างน้ำนี่เนาะ อือหือ ดังป๊อปแปะป๊อปแปะเลย โอ้โห เอาตะกร้าใบหน่อยมากค่ะ เพราะว่าเราจะเก็บไปไม่เยอะ เห็นไหมคะ กำลังแตกอ่อนหยดย้อย กำลังแตกอ่อน โอ้ยย่อยอยู่ค่ะ แล้วก็จะเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าเพิ่นยาวพุ่นแหละ เขาจะเลิกเก็บ แต่เราจะเก็บไปทีละเล็กละน้อยจ้ะ ตรงนี้โดนน้ำสะ ตรงค่ะ ก่อนงามงามตรงนี้ น้ำมันสะแล้วที่นี่เพื่อนนี่ค่ะเห็นไหม กำลังโผล่จ้ะ อ้าวติมันสะออนเห็ด สะออนเห็ดอันนี้แท้พี่น้องเบิ่งดู ลายให้ เดี๋ยวตีพายางไปเก็บฟังข้างผลกันค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มเลยเป็นกอเพิ่นนี่ กำลังจะขึ้นมาแบบอวบๆไปได้เลย แต่ว่าตีสิบ่ได้มาเก็บแต่ผักกูดอย่างเดียวนะคะตีสิมาเก็บเอา ผักใบบัวบกด้วย ผักกาดหินตีก็ออกแล้วจ้ะนี่ ออกแล้วยอนอ่อนเลยค่ะพี่น้อง ไปคั่นส้ม ผักกาดหิน นี่ ผักกาดน้ำรสชาติจะหินเหมือนวาซาบิเอ้ยเหมือนวาซาบิ นะคะอ่อน ตีจะไปจักหน่อย จะไปลวก รอเพิ่น นี่ก็นี่เพิ่นค่ะสิมาเก็บไป จะมาเก็บไปคั่นส้ม ยังไม่คืนลำเลยค่ะ นึกว่าไม่มีปีนี้มีเหมือนเดิมจะอยู่ในน้ำมันสิราคาน้ำแฉะแบบนี้แหละ หอมค่ะหอมหอม ได้อย่างละนิดละหน่อยกับข้าวเรา เก็บใบบัวบกกันจ้ะ กำลังอ่อนเสียเลย กินสดก็ได้ จะลวกก็ได้ค่ะ รสชาติก็จะออกขมๆนิดนึงเหมือนบัวบกบ้านเฮาเลยค่ะ ที่จะหาเงาเพิ่นที่ก็จะชั่วเอาเลย นี่ อ่อนเลยเนาะ นี่ค่ะ ยอดจ้ะ เห็นด้วย โอ้ย น้อย ตรงนี้ยาว ตรงข้ามกับน้ำไหลเลยจ้ะ เดี๋ยวจะไปทำอะไร พาไปทำอะไร เดี๋ยวคอยติดตามกันจ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้อวบๆเนาะ ฝั่งนี้ก็อวบแล้ว เก็บบัวบกต่อจ้ะ ผักกูดพอแล้ว พอกินแล้วค่ะ นี่ กินได้หลายมื้อพุ้นเด้ เบิ่งค่ะ เต็มอยู่ ต้นยาวแล้ว เอาอีกก้อนหนึ่ง เอาอีกก้อนหนึ่ง สวยๆ บ่เป็นกอเนาะ มันบ่ได้เป็นไหลจ้ะ ลองดูอันนี้สิ ได้บ่นี่จ้ะ ต้องเก็บกินตอนที่ยังไม่ออกดอกเด้อจ้ะ บัวบกนี่ บ่ได้ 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 เบิ่งดูเราจ้ะ งามงาม สวยมาก สวยพุ้นน่ะ เป็นกอๆ อยู่ค่ะ เห็นบ่ แม่นหมดเด้นี่ เบิ่งดู งามคัก ตัดดู ตัดได้บ่ ตัดออกไปหมด ขอตั้งกล้องไว้แป๊บหนึ่งจ้ะ ตัดไปเลย ชุบเลย ได้บ่ ได้กระดินติดขึ้นมานำจ้ะ แต่มันงามเนาะ ขาวอดสวยอยู่ อีกกอหนึ่ง อีกหยุมหนึ่ง ไป พอแล้ว ส่ำนี้แล้วจ้ะ กินคนเดียวเอาไปยังหลาย อยากย่างมาเก็บเอาใหม่ค่ะ เต็มตะกร้าน้อยเราแล้ว สะออนมันเนาะ มันงามจ้ะพี่น้อง มึงดู งามคักงามแน่ อุ้ย สุดยอด นี่ค่ะ บรรยากาศ จีมาเก็บตรงหม่องเก่าค่ะ หม่องฟาร์มคือเก่า เพราะว่าฝั่งทางพุ้นเป็นถนนย่างเขาเจ้าเนาะ มันกะจะบ่อันนั้นปานใด บ่ปลอดภัยปานใด แต่ว่าตรงนี้เราอยู่ในสวนเขาเจ้าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้ะ เนาะ เดี๋ยวมื้อหลังพามาเก็บใหม่